หลังจากที่เราคุยกันเรื่องเกมมหาอำนาจ ที่สหรัฐหันไปจูปากกัมพูชา วันนี้มีเสียงสะท้อนจากฝั่งนักวิชาการสายความมั่นคงของไทย ออกมาฟาดกลับแบบไม่ไว้หน้าเลยครับ นี่คือการวิเคราะห์และสรุปข่าวในสไตล์ห้องข่าวข้างบ้าน เราจะมาแกะรอยความคิดของดร.จักษ์กันครับ ว่าทำไมท่านถึงเดือดดาลขนาดนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้าน ผมอยู่กับคุณเหมือนเดิมครับ คุณผู้ฟังครับ ต่อเนื่องจากเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเราที่กำลังร้อนระอุ ล่าสุด ดร.จักษ์ พันธ์ชูเพชร สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และเป็นนักวิชาการฝีปากกล้าด้วยนะครับ ออกมาโพสต์ Facebook จวกสหรัฐอเมริกา และเตือนสติคนไทยด้วยถ้อยคำที่แสบสันมากครับ ท่านเปรียบเทียบว่าอเมริกายุคคุณลุงทรัมป์ทำตัวเหมือนครูใหญ่ถือไม้เรียว ที่ชอบเอากำแพงภาษีมาขู่มากดดันให้ประเทศนู้นประเทศนี้ยอมทำตาม แต่ดร.จักรบอกว่า ไทยไม่ใช่นักเรียนประถม และไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นของวอชิงตัน ทำไมท่านถึงเดือดขนาดนี้ ห้องข่าวข้างบ้านจะมาถอดรหัสความคิดของท่านให้ฟังครับ ฉากที่ 1 ของแถมทางภูมิรัฐศาสตร์ ประเด็นแรกดร.จักรอ่านเกมขาดเรื่องที่อเมริกากำลังไปดีลกับกัมพูชาหรือฮุน เซนนะครับ ท่านบอกว่าไทยเราต้องระวัง อย่าให้ตัวเองกลายเป็นของแถมทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่จะถูกโยนไปเอื้อประโยชน์ให้กัมพูชา เพียงเพราะสหรัฐอยากได้อะไรบางอย่างจากเขา ท่านย้ำชัดเจนครับว่า ผู้นำอเมริกาจะกดภาษีเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ ภาษีหมดวาระตามผู้นำแต่อธิปไตยหมดแล้ว ไม่มีเลือกตั้งรอบหน้าเอากลับได้ โอ้โห ประโยคนี้คมกริบนะครับ ท่านกำลังเตือนว่า อย่าไปกลัวเรื่องภาษีจนยอมแลกดินแดน ฉากที่ 2 ทุเรียนหน้าแล้ง versus ระเบิดชายแดน ประเด็นที่ 2 เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆครับ ท่านบอกว่า ความมั่งคั่งเป็นของแถม ความมั่นคงคือแก่นแท้ ท่านเปรียบเศรษฐกิจว่ามันมีขึ้นมีลงเหมือนราคาทุเรียนหน้าแล้ง แต่อำนาจอธิปไตยมันไม่ใช่สินค้าเกษตร ที่จะรอฤดูหน้ามาแก้ตัวได้ ท่านเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ระเบิดที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่ทหารไทยขาขาดนั่นแหละครับ ท่านบอกว่าความมั่งคั่งต้องตั้งอยู่บนดินแดนที่มั่นคง ไม่ใช่บนแผ่นดินที่มีระเบิดต่างชาติวางเอาไว้ แล้วเราต้องเดินย่องเหมือนแมวกลัวแก้วแตก และท่านสวนกลับข้ออ้างเรื่องระเบิดเก่าแบบเจ็บๆเลยนะครับ ระเบิดเก่าแต่ดันระเบิดถูกไทยประเทศเดียว โลกใบนี้ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น ฉากที่ 3 ความไร้เดียงสาทางภูมิรัฐศาสตร์ สุดท้ายดร.จักษ์ฟาดหางเลขไปถึงคนบางกลุ่มในประเทศครับ ซึ่งเราก็น่าจะพอเดาออกว่าหมายถึงใครนะครับ พวกที่บอกว่า อย่าโต้ อย่ายิง อย่าแข็ง ท่านบอกว่านั่นไม่ใช่สันติภาพ แต่นั่นคือความไร้เดียงสาทางภูมิรัฐศาสตร์ ระดับสอบตก ท่านทิ้งท้ายไว้ด้วยประโยคที่น่าคิดมากครับ ถ้าเราเอาความมั่งคั่งแลกความมั่นคง วันนี้เราอาจจะขายของได้ถูกลง but tomorrow แต่พรุ่งนี้เราอาจไม่มีแผ่นดินให้ปลูกของขายด้วยซ้ำ บทสรุป ความมั่นคงมาก่อนความมั่งคั่ง คุณผู้ฟังครับ ห้องข่าวข้างบ้านมองว่า นี่คือเสียงเตือนที่ดุดัน แต่ก็มีน้ำหนัก ในวันที่โลกกำลังปั่นป่วน และเพื่อนบ้านกำลังเล่นเกมแรงคำถามคือ รัฐบาลไทยจะเลือกทางไหน จะยอมอ่อนข้อเพื่อรักษาตัวเลข GDP หรือจะแข็งข้อเพื่อรักษารั้วบ้าน แม้จะต้องเจ็บตัวทางเศรษฐกิจบ้าง เพราะอย่างที่ดร.จักษ์บอก ประเทศที่มั่งคั่งแต่ไม่มั่นคง ก็แค่คฤหาสน์หลังใหญ่ ที่เจ้าของบ้านไม่มีสิทธิ์ถือกุญแจประตู เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง ห้องข่าวข้างบ้านจะรีบนำข่าวมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ